เชิญจ้าทานข้าวจ้า ทานข้าวเช้า แกงบอน ใส่หมู แล้วก็ อึบไก่ อึบไก่เหนียว ต้องแซ่บ ลูกโดด ลูกโดด โดดอีหลี ตาไหลเลย เผ็ดแต่ก็มากิน <laughs> ลูกโดด
ร้านนั้นวันนั้น
กินข้าว
เขียนไป
กินข้าว
พอวิ่งมาถึงบ้านมันเป็นมะลิ
เจอลูกโดดเข้าไป ลาด
พี่เดินตลกเลยวัน
ลาดเอามาถ่ายคลิป <laughs> หางานส่ง ไม่ได้ส่งคลิปยาวมา โอ้หลายมือคือกัน
มันก็ยังกินแบบคน อยู่ในโบราณแบบว่าอยู่ใน
ในวัด กลิ่นมะลิมันจะเป็นกลิ่นในวัดที่หนูชอบได้กลิ่นในวัดอ่ะ
อะไรเนี่ย
ที่มันก็อยู่บนเปแล้วก็ยายเขียว
พี่
ในวัดอ่ะ
จนบอกว่ายิบพิษแล้วเลย
ไม่หรอกมันอาจจะแบบว่ามีคนลองเรามาตั้งใส่ที่ไง
บอ
มันจะเขียนเป็นใส่
ใส่ขวดเลยใช่ แต่ว่ามันโอ้โหมันมีหลายชิ้นมาก ก็ยังวายอยู่ล่ะพี่จนมายิบพิษ
แกงบอนก็แซ่บคือกันเด้อ แกง ใส่น้ำน่ะนางใส่น้ำปลาร้า
พอจะฉีด
ใส่หมูสามชั้น
ดีแล้วมันฉีดไม่ตรง
พี่ก็ฉีดอยู่ก็ฉีดมาอยู่
บ่ต้องใส่กะทิ เพราะว่าหมูสามชั้นกับมันแล้วเนาะ
เห็นฝุ่นอยู่ตลอดเวลา
กินอยู่ผู้เดียว แกงเครื่องหม้อ บ่มีผู้กินนำแหมโอ้ยเด็กน้อยก็บ่กินนะ
นี่ล่ะกลับมาถึงบ้านเป็นมะลิ
ครับ ขอบคุณจ้า